สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 005 นะครับ ยศ 3 ดาวน้ำตาลนะครับ ชอบมีคนมาถามเรื่องราคานะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ด้านล่าง YouTube ของทุกตัวละครนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ สายฟ้ากันเลยทีเดียว เรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับ ชนะ 67,000 นะครับ แพ้ 43,000 VR 60% นะครับ CTS 1.7 นะครับ mission 3,800 ความแม่น 5% survive 94% headshot 65,000 นะครับ ของแต่งตัวนะครับ เหลือ 8 วันนะครับ วันนี้วันที่ 19 นะครับ เหลือ 8 วัน มีดูมหนุมานนะครับ 46 วันนะครับ ปืนนะครับกระบอกแรกก็จะเป็น M เงินบวก 10 นะครับ สายฟ้า A นะครับ สนเงินบวก 6 นะครับ Predator AK ของยศ 1 ดาวนะครับ Predator M4 ของยศ 2 ดาวนะครับ ดากุนอฟสไนเงิน ปืนยศครบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับ M4 Cafe นะครับปืนใหม่ล่าสุดนะครับ Neon M4 นะครับ ปืนซีรีส์ล่าสุดของ SF นะครับ ID อายุเกิน 5 ปีนะครับ มีปืนพก Golden Shower ให้ด้วยนะครับ พกทองนะครับ SP มีให้ 140,000 นะครับ เกมไอเทม เปลี่ยนอาวุธเร็วนะครับ 18 วันนะครับ Double Up 16 วันนะครับคูณ2 8 วัน การทีม 4 วันนะครับ มีเซตเสือ เสือขาวนะครับ เซตละ 30 วันให้อีก 3 แพ็คนะครับ ก็ 3 เดือนนะครับ เซตมังกรนะครับ เหลือ 30 วัน 2 แพ็คนะครับ ก็ 2 เดือนนะครับ ID ข้อมูลครบทุกตัวละครที่ขายนะครับ ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผ่าน Facebook และ ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่อยู่ด้านล่าง YouTube ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับผมครับ